ไม่มีข้อแม้ตั้งแต่เริ่มต้น สุดแต่เธอจะให้เป็น
โว้โว้ เผลอแป๊บเดียวครับคุณผู้ชมคุณฟังฮะเข้าสู่ช่วงท้ายของรายการแล้วนะฮะกับเพื่อนกันวันเสาร์ในวันนี้
ใช่ค่ะ นั่นแล้ว
ศิลปินของเราวันนี้ไผ่พงศธรอยากจะบอกอะไรกับ
ครับผม
ฝากถึงแฟนๆทางบ้านหน่อย
แฟนๆที่ติดตามชมทั่วทั้งประเทศบ้างครับ
ค่ะ
วันนี้อยากจะบอกว่า ขอบคุณพิธีกรทั้งสองท่านมากๆ
ค่
ขอบคุณ
นะค
ะขอบคุณ
เช่นเดียวกัน
รับขอบคุณ
หลายๆ
ฮะขอบคุณฮะ
หลายๆครับแล้วก็ขอบคุณเพื่อนกันวันเสาร์ขอบคุณแฟนทีวี
คือกันค่ะ ค่ะค่ะ
ขอบคุณพี่น้องแฟนเพลงที่ให้เกียรติติดตามนะครับรับฟังแล้วก็รับชมทั้งภาพและก็เสียงด้วยทางบ้านด้วยนะครับ
ค่ะ
ก็ขอให้มีความสุขหลายๆครับนะครับเมื่อนี้สิ่งใดผิดพลาดตรงมองนี้ก็ขออภัยไว้นำนะครับแต่ว่ามีแต่กำลังใจดีๆนะครับผ่านบทเพลงส่งไปหาพี่น้องเฮานะครับขอให้คนฟังมีความสุขนะครับคนทำงานก็มีความสุขเช่นกันนะครับแล้วก็ฝากไว้ด้วยของแท้นะครับดอกจันหนึ่งสองสามเจ็ดศูนย์ศูนย์สามนี่คือโหลดอัลบั้มของตัวเอง
ใช่ค่ะ
นะครับแล้วก็ชุดพิเศษนะครับดอกจันหนึ่งสองสามเจ็ดศูนย์ห้าศูนย์
หนึ่งสองสามเจ็ดศูนย์ห้าศูนย์ค่ะ
นะครับแล้วก็วันที่สิบเอ็ดเรามีนัดกันนะครับวันที่เอ้ยวันที่เจ็ดครับ
อ่า เจ็ดเจ็ดเจ็ด
อ่า
วันที่เจ็ดพฤศจิกายนพี่นะครับใกล้ถึงนี้ที่ราชสิบเอ็ดเรามีนัดกัน
เจ็ดพฤศจิกา ใช่ค่ะคอนเสิร์ตใหญ่ยี่สิบปีแกรมมี่โกลด์ค่ะ
แน่นอนนะครับกับคอนเสิร์ตใหญ่นะครับผมใช่ครับ
และอย่าลืมนะคะ ติดต่องานจ้างนะคะไผ่ติดต่อมาที่หมายเลขนี้เลยนะคะ
ครับผม
ศูนย์ สอง หก หก เก้า เก้า หนึ่ง ห้า เก้า ค่ะ ติดต่อได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะจ๊ะ
นี่
เห็นไหมตัดเต็มจัดเต็มแบบ
แม่
ไผ่จะตื่นขึ้นมา
ที่เราเห็นนี่เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะไม่ได้เจอกันแล้วขอกอดทีนึงครับป้าครับ
รับเลย โอ้
โอ้โห
ย
อาจจะหวานซึ้งขนาดนั้นเอางี้ฮะในระหว่างที่คู่นี้เขาจูจีกันนะฮะเราไปประกาศรายชื่อของผู้โชคดีกันหน่อย
ครับผม ครับผมครับ
ค่ะเมื่อวันเสาร์ที่แล้วค่ะ
ครับว่ามีใครบ้างครับที่รับของรางวัลกันไปนะฮะยินดีด้วยกับทุกท่านครับ
รายชื่ออยู่ตรงนี้เลยนะจ๊ะ ค่ะพอล่าส่งของรางวัลถึงบ้านคุณ
ยินดีด้วยฮะทุกท่านครับได้รับของรางวัลกันไปนะครับ
เรียบร้อยแล้วค่ะ
ส่วนคนที่ส่ง เอส เอ็ม เอส มาในวันนี้หรือว่าเข้าไปที่
ค่ะ
Facebook ของแฟนทีวีติดตามได้ในวันเสาร์หน้านะครับเรามาทิ้งท้ายความสนุกกับไผ่_พงศธรคุณยังไม่ได้มันเลยอะ
ค่ะเสาร์หน้านะจ๊ะค่ะ ใช่ค่ะกับสองเพลงสนุกสนานค่ะโทรมาอีกแน่เด้อนะคะปิดท้ายกันด้วยคนบ้านเดียวกัน
ไผ่_พงศธรลาไปก่อนสวัสดีครับสวัสดีฮะ
สวัสดีค่ะ
มาลงไปที่คุณเลย
เสียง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 มาเฮ้ยเฮ้ย อ้าว เฮ้ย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  อ้าว เต้นได้นะครับเต้นได้นะมา อ้าว โทรมาอีกแน่เด้อ โทรมาอีกแน่เด้อ ยังบ่หายคิดฮอดก็โดนตาสายเสมอดังๆไม่ได้ยินอ้าว โทรมาอีก อะไรนะ โทร มาอีกแน่เด้อ ไม่อยากฟังเสียงไกลเท่าได้ยินเสียงอ้า เฮ้ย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  อ้าวอ้าว ในเวลาหนึ่งวันนั้นทำแต่งานวุ่นวาย มีเวลาคุยสาย ก็ตอนที่พักกินข้าว
อ้าว
งานที่โดนมอบหมาย ดึงตัวให้มาใกล้เจ้า คิดฮอดอยู่คือเก่า ห่างเจ้า ก็เหงาทุกที
อ้าว
อยากจะโทรไปหา ยอดเงินของอายมันเออ ถึงเวลาเติมเงิน
อ้าว
ที่เดินไปเติมไม่มี วันคนดีมอ เจ้าโทรเข้ามาพอดี คุยบ่ถึงนาที
อ้าว
แบตเตอรี่ก็ตัดสาย หากได้ยินเสียงนี้ คือแบตเตอรี่ อายหมด ขอคนดีอย่าโกรธ
อ้าว
อย่าเครียดให้อายเด้อ โทรมาอีกแน่เด้ออะไรนะ โทรมาอีกแน่เด้อไม่ได้ยินเลย ยังบ่หายคิดฮอด
อ้าว
โทรศัพท์อยู่ไหนยกสูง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 มาก โทร มาอีกแน่เด้อ
เฮ้ยเฮ้ยอ้าว
โทรมาอีกแน่เด้อ ไม่อยากฟังเสียงไกลเท่าได้ยินเสียง เฮ้ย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 อ้าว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  เฮ้ย ใครเต้นช่วยกันแสดงว่าคนนั้นโสดครับโสดครับป่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอ้าว ขอบคุณครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอ้าเอ้าเอ้า คนบ้านเดียวกันป่ะ ยังยังยัง คน เฮ้ยเฮ้ย เอ้า เฮ้ย เอ้า ทางบ้านร้องช่วยได้นะครับขอให้มีความสุขนะครับวันนี้ขอบคุณรายการเพื่อนกันวันเสาร์นะครับขอบคุณแฟนทีวีนะครับขอให้มีความสุขทุกคนทุกคนครับพี่น้องครับช่วยกันนะหนึ่ง สอง อ่ะคนบ้านเดียวกันแค่มองตากันก็เข้าใจอยู่ รู้ว่าเหนื่อยแค่ไหนว่าหนักแค่ไหนบนหนทางสู่ ยังมีคำปลอบโยนยังมีคำปลอบใจมีคำว่าสบายดีบ่ให้กันเสมอเด้อคนบ้านเฮา
อ้าว
อายชินเคนเอาเขามาเป็นคน จากรอยเอ็ดเฮ็ดนาใด เอาไปใส่แต่นี่อ้าว ตัดสินใจหิ้วกระเป๋าเดินทางมาสู่กลางเมืองใหญ่เมืองนี้ได้เจอกันโยโย่ระลาบหลายที เป็นจังใดพี่โศกหมานบ่นอ หนึ่งสองสามอ่ะคน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยป้า
รู้ว่าเหนื่อยแค่ไหนว่าหนักแค่ไหนบนหนทางสู่ ยังมีคำปลอบโยนยังมีคำปลอบใจมีคำว่าสบายดีบ่ให้กันเสมอเด้อคนบ้านเฮา
เอ้ยเอา อะไรนะ เอ้าเอ้า
ให้โศกให้มัน ให้อยู่ดีมีแห้งอยู่แดงมีเด้อครับพี่น้อง น้องตักกะแตน สาวโรงงานเย็บผ้า
อ้าว
แรงที่ใช้กับเงินที่ได้ ยังบ่เคยคุ้มค่า นักเรียนม.ปลายจากภาคอีสานอ้าวกลายเป็นแรงงานถูกกดราคาน้องมาซื้อลาบโอ้โหได้เว่าจาจึงได้โอสาเอาก่อนเด้อนาง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยบ้า อ้าว จังหวะจังหวะครับสุดๆนะ เฮ้ยอ่ะ เฮ้ยอ่ะ หนึ่งสองสามบ้า
คน
เฮ้ยเฮ้ย
รู้ว่าเหนื่อยแค่ไหนว่าหนักแค่ไหนบนหนทางสู่
อะไรนะ
ยัง ยัง โอ้มีคำว่าสบายดีพอให้กันเสมอเด้อคนบ้านเฮา
พร้อมกันนะ
โอ้ยนอ คนบ้านเฮา เฮ้ยเฮ้ย ให้โศกให้มานให้มักให้มี ให้อยู่ดีมีแห้งอยู่แดงมี เด้อครับพี่น้อง
อ้าว
โอ้คนบ้านเฮา
อะไรนะ
คนบ้านเดียวกัน คนบ้านเฮา คนบ้านเดียวกัน
เฮ้ยเฮ้ยอ้าวอ้าว
ขอให้มีความสุขครับคิดหวังจะได้สมหวังทุกคนครับนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงฝากไว้ในกันแล้วกันครับพี่น้องครับทุกอัลบั้มนะครับโหลดเพลงที่ดอกจันหนึ่งสองสามเจ็ดศูนย์ศูนย์สามนะครับ
อ้าว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเสียงเสียงบ้าอ้าวอ้าว
ขอบคุณครับ ไม่มีข้อแม้ตั้งแต่เริ่มต้น สุดแต่เธอจะให้เป็นไป